อันนี้ก็สิเป็นชุดพนักงานชุดยูนิฟอร์มของบริษัทลีไทยแอนลอยเสื้อฟ้าเหน็บในกางเกงสีดำซึ่งเป็นชุดที่ฉันมองว่ามันสวยงามและก็ถูกระเบียบที่สุดมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่เฮาได้ใส่ก็คือมื้อวันจันทร์ค่ะจันทร์ที่สามมีนายายมื้อนี้มันวันที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วเออน่ะเศร้าโฟกัสเรื่องนี้เนี่ยเฮ้ยท่วงอยู่นั่นละพวกเธอนี่ท่วงเรื่องฉันดองคลิปนี่ท่วง สามสี่ ปีพวกเธอบ่เบื่อบ่เรื่องนี้ <laughs> ตื่นเช้ามามื้อนี้หลังจากแต่งตัวแล้วแม่นบ่มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำน่ะนั่งกะลาออกแล้วเด้ลาออกแต่วันศุกร์ที่แล้วแม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาไปส่งเมียไปเฮ็ดงานคือเก่านี่ภาพบรรยากาศระหว่างไปเฮ็ดงานนี่ก็สิเป็นแบบนี้เลยได้หญิงโรงงานฉันมันก็สิติดโรงงานยางโรงงานใหญ่ๆสองโรงงานเขียวๆเนี่ยก็คือโรงงานแม็กซีดเนาะก็สิผ่านแบบนี้ซุมื้อเลยบรรยากาศแบบนี้ก็สิได้เห็นแค่มื้อนี้มื้อสุดท้ายแต่ว่าปกติฉันก็สิแล่นมอเตอร์ไซค์แม่นบ่หญิงเอ้ยในรอบปีค่ะมีผู้ชายมาส่ง <laughs> เพราะว่าหยังตีเป็นหยังจังให้เขามาส่งว่าตีเพราะว่ามื้อแลงนี่เพื่อได้ขนข้าวขนของกลับจังซี่นะของอยู่ในออฟฟิศฉันน่ะก็แม่นหลายได้หญิงเก้าปีพุ่นเนาะแต่ว่าฉันก็ทยอยขนเมียบางเป็นบางส่วนแล้วล่ะวะบอกเลยว่าโรงงานลีไทยอลอยเนาะหญิงสวยสวยเวลาพัสดุมาส่งของนะฉันสิบอกว่าพี่โรงงานที่เป็นโดมกระจกสีฟ้าๆเขาสิบอกว่าโรงงานสวยๆนั่นเหรอครับอีหลีได้หญิงโรงงานพวกฉันงามแฮงฉันบ่รู้ว่าโรงงานลีไทยนะเป็นโรงงานในฝันของไผหลายๆคนบ่แต่สำหรับฉันก็คือแม่นค่ะภาพบรรยากาศ meeting เข้าแถวร่วมทั้งโรงงานแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นบอกคักทุกคนในโรงงานนะหญิงพนักงานบ่หลายคนเด้สองร้อยห้าสิบกว่าคนแต่ว่าทุกคนหูจักกันเบิดพอตะเข้าแถวขึ้นมาแล้วแม่นบ่ฉันก็สิเอาสัมปทานมาให้หมู่ค่ะก็คือกางเกงพนักงานกับเสื้อพนักงานนี่ล่ะแล้วกำลังแจกจ่ายเสื้อผ้าให้ทุกคนแม่นบ่หัวหน้าก็ย่างมาพร้อมเลขาผักกาดค่ะเอาแนวมาเซอร์ไพรส์อันนี้ก็สิเป็นสิ่งที่พี่ย่าเตรียมเฮ็ดให้ฉันเลยเด้หญิงฉันอยากสิบอกว่าฉันกับพี่ย่านะแรกๆมาน่ะพี่ย่าเราบอกว่ากูไม่ชอบมึงเลยนะดิวมึงรู้ไหมว่าซั่นว่าเพราะว่าหยังตีแรกๆน่ะพวกเฮาสองคนบ่เคยคุยกันเลยจนว่าฉันตั้งท้องน้องมิวแล้วก็คลอดน้องมิวแล้วเฮาก็ไปกินข้าวยามมื้อเช้านำกันอยู่โรงอาหารแล้วหลังจากนั้นจักเป็นจังใดติดกันอ่อนตอนเทิงฉันติดพี่ย่าเทิงพี่ย่าติดฉันติดบ่คักเลยเด้แล้วตอนนั้นเนาะพวกเฮาอยู่ห้องคนละห้องเด้ฉันก็เฮ็ดงานอยู่ห้อง marketing ห้องการตลาดแต่ว่าฉันก็เที่ยวมาหาพี่ย่าอยู่ห้องบัญชีดูคักดูแน่จนหัวหน้าด่าแล้วพอตามีคำสั่งแม่นบ่คำสั่งว่าให้พวกฉันน่ะย้ายมาอยู่ห้องบัญชีให้ บี โอ ไอ มาอยู่บัญชีฉันฟ้าวแล่นมาว่าซั่นทันได้หึงมือซ้ำเพราะว่าหยังติฉันอยากย้ายมาอยู่นำพี่ย่าแล้วหลังจากนั้นพวกเฮาก็ผูกพันกันมาตลอดเลยบอกเลยว่าพี่ย่าบ่ได้เป็นแค่หัวหน้าได้หญิงเล่าเป็นเทิงพี่สาวเป็นเทิงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเทิงหมู่เป็นเทิงเพื่อนร่วมงานเวลาฉันมีเรื่องอีหยังต่างๆฉันปรึกษาเราได้ทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวเวลาฉันผิดกับก่อนแก้วก่อนคำเวลาเรื่องนั้นเรื่องนี้ครอบครัวพี่ย่านั่นแหละสิเป็นคนที่รู้แล้วฉันสิบอกให้เราฟังแล้วพอเรารับฟังแล้วบางที่เราก็สิให้คำปรึกษาเราบอกเราสอนบางที่ฉันก็ฟังบางที่ฉันก็ลืมความค่ะ <laughs> แต่ใดๆคือความฮักและความผูกพันที่ฉันมีต่อพี่ย่าเต็มๆเลยสิบอกให้มื้อนี้ยามมื้อเว้นอยู่โรงอาหารก็พากันกินตำบักหุ่งเด้กินส้มตำเลี้ยงส่งดุจจ๋าพาแซ่บค่ะทีมงานว่า <laughs> แล้วก็ตัดภาพมาที่หัวหน้าโบบัดนี้ผู้ที่เฮ็ดงาน บี โอ ไอ ที่นั่งอยู่ทั้งข้างฉันนั่นล่ะหญิงฉันอยากสิบอกว่านางน่ะเป็นคนสอนงานฉันทุกอย่างสอนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ บี โอ ไอ เอาจริงๆเด้อฉันเข้ามาที่แรกฉันบ่รู้เรื่องเลย บี โอ ไอ น่ะฉันปึกแฮงปึกคักปึกแน่แต่ว่าฉันบอกได้เลยว่าไอ้โบน่ะเป็นคนสอนงานละเอียดแฮงเป็นคนแบบว่ามีความอดทนบอกคักแต่บางที่ฉันคิดอยู่ว่ามันคงสินับหนึ่งถึงสิบแล้วล่ะเพราะว่าหยังตี บางที่นะหญิงฉันเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจอีหยังยากจังซี่แหมขนาดช่วงนั้นเนาะเขาให้ผ่านโปรสี่เดือนแม่นบ่ที่ต้องแบบว่ารู้งานเบิดทุกอย่างนะแต่ว่าฉันตอนสี่เดือนฉันยังบ่ทันได้รู้อีหยังเลยค่ะแต่ว่าสาวโบเพิ่นก็ให้ฉันผ่านโปรแล้วนะตอนนั้นมันมีเหตุการณ์พีคกว่านั้นในช่วงคาบเกี่ยวที่สิผ่านโปรนะหญิงเอาจริงๆเด้อตอนตรวจโรคผ่านโปรแม่นบ่เขาให้ตรวจท้องตอนไปตรวจน่ะฉันบ่ได้ท้องแต่พอหลังจากผ่านโปร สองสาม มื้อหญิงฉันท้องเธอคิดเบิ่งคือตอนแรกนะฉันเกือบสิบ่ได้อยู่โรงงานนี้แล้วค่ะฉันเกือบสิได้ถูกไล่ออกค่ะฉันก็เทิร์นโปรเพราะว่าฉันท้องแต่ว่าสาวโบกับหัวหน้าเก่าคุณโทนี่น่ะเอาไว้คันบ่มีไอ้โบในมื้อนั้นปานนี้ฉันบ่ได้อยู่ลีไทยดอกหญิงไอ้โบน่ะเป็นคนบอกว่าเออเอาไว้เลี้ยโตนเลี้ยโตนลูกก็คือเลี้ยโตนน้องมิวจังซี่นะน้องมิวอีหลาต้องฮู้จักบุญคุณแม่โบเด้อแล้วก็ตัดภาพมาที่เวลาประมาณสี่โมงกว่านะหญิงฉันหันไปมองหน้าพี่ย่าหันไปมองหน้าไอ้โบอยู่ดีๆน้ำตาฉันก็ไหลออกมาแล้วฉันก็คิดในใจมันถึงเวลาแล้วอีหลีถึงเวลาเก้าปีก็อีกแปดมื้อที่ฉันใช้เวลาอยู่ในบริษัทลีไทยอัลลอยมันแบบว่าบอกเลยว่ามันมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะฉันมีความสุขบักคักเลยฉันไปอยู่แผนกใดฉันก็มีความสุขเพราะว่าหยังติฉันเป็นคนแบบเนี้ยฉันเป็นคนแบบว่าอยู่นำไผก็เว้าม่วนเว้าเฮเว้าฮาผู้ใดว่าอิหยังให้ฉันฉันก็บ่เครียดฉันก็เลยบอกว่าพี่ยาใจหายมากเลยนะใจหายเหมือนกันพี่ยาก็เลยบอกว่าเออนะพี่ยังอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าฉันกับพี่ยาน่ะหญิงแบบว่าผูกพันกันบ่คักยิ่งฉันกับไอ้โบแฮงผูกพันกันคักเพราะว่าหยังติฉันอยู่กับมันตลอดมาตั้งแต่เข้างานกับไอ้โบน่ะบางที่เนาะก็อาจสิมีแบบว่าเรื่องบ่พอใจกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าก็บ่เกี่ยวกับเรื่องงานดอกแต่ใดๆที่คือฉันก็นับถือนางในฐานะหัวหน้าจังซี่นะแล้วจากนั้นพี่ย่าก็บอกว่าไปลงไปสั่งลาผู้บริหารทุกแผนกทุกคนฉันก็ไปยิงเอ้ยฉันไปลาผู้บริหารคนไหนฉันก็ยืนฮ้องไห้ตามนั้นขนาดแบบว่าผู้จัดการ จี เอ น่ะฉันย่างไปบอกเนาะคุณหมิงดิวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะฉันก็ทั้งบอกทั้งไห้นั่งก็บอกว่าไม่เป็นไรดิวดิวต้องเข้มแข็งสิดิวเป็นแม่คนแล้วว่าสันว่าอาหมิงขอให้ดิวโชคดีนะฉันได้ยินจังสันฉันแหงไห้ยิงแล้วฉันก็ย่างไปล่าแผนกฝ่ายบุคคลก็คือพี่วิแล้วก็พี่มนแล้วไอ้รักก็นั่งอยู่หันฉันก็บอกไอ้รักว่าอ้ายเจอกันเด้ออ้ายพี่วิฝ่ายบุคคลแล้วก็บอกว่าแกไม่ไปได้ไหมถ้าแกไม่อยู่ฉันจะว่าให้ใครฉันจะพูดหยอกพูดด่าใครเพราะว่าพูดว่าให้คนอื่นเขาก็สวนหมดว่าสันว่าแต่ว่าพอพูดกับแกว่าให้แกแกเป็นคนไม่เครียดไม่โกรธแม้ดิวฉันก็เลยได้แต่บอกพี่วิบอกฝ่ายบุคคลว่ามันถึงเวลาแล้วพี่วิมันถึงเวลาแล้วจริงๆหนูต้องกลับไปดูแลลูกแล้วฉันก็ได้ย่างกลับขึ้นมาทั้งห้องอีกแล้วฉันก็กอดก็สร้างล่าไอ้โบกับพี่ย่าแล้วฉันก็เบาขึ้นเนาะขอให้หนูโชคดีนะฉันว่าจังซี่พี่ย่ากับไอ้โบหัวรอมาสันระวังในหูบอกูก็กำลังจะซึ้งอยู่พอดีเลยมึงคำนี้พวกกูต้องเป็นคนพูดต้องเป็นคนอวยพรมึงมาสั่น <laughs> หญิงเอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่เสื้อตัวเนี่ยเสื้อแขนยาวตัวเนี่ยพี่ย่าก็เป็นคนซื้อให้ฉันฉันก็ใส่เอาแล้วเสื้อพนักงานฉันก็เป็นคนถอดให้น้องหมวยกับน้องอ้อเด้เพราะว่าน้องสองคนเพิ่งเข้ามาในสุดพนักงานยังบ่ทันได้หลายตัวน้องก็บอกว่าเอาเสื้อที่เอื้อยใส่น่ะมาให้หนูเลยอันหญิงอย่าว่าแต่เสื้อค่ะรองเท้าคัทชูที่ฉันใส่มาเฮ็ดงานสู่มืออีน้องหมวยมันก็เอานำฉันก็ถอดให้น้องนี่ย่างตีนเบิ่มออกจากโรงงานไปเลยใครตัวมันบ่ถามถอดเอาส่งฉันพร้อม ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพี่ยา ขอบคุณไอโบ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณหัวหน้าเก่า ขอบคุณพี่แป๋ว ขอบคุณพี่ม่น ขอบคุณผู้บริหารทุกคนของบริษัทลีไทยอัลลอย ขอบคุณที่ให้ประสบการณ์มาตั้งเก้าปีกับอีกแปดมื้อ บอกเลยว่าบริษัทนี้มีแต่ความทรงจำดีๆ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ ตั้งแต่ใหญ่เป็นสาวมาเฮ็ดงานโรงงานเฮ็ดมาสามโรงจำได้เลย มีโรงนี้เฮ็ดได้โดนกว่าหมู่แล้วก็เป็นโรงงานที่มีแต่ความทรงจำดีๆ บอกเลยว่ามีความสุขบักคักที่อยู่นี่ ฉันสิบอกไว้เลยคลิปฉันเนาะตอนที่มันปังมันดังในเพจน่ะก็คลิปที่ว่าย่างเข้าโรงงานนี่แหละแปดชั่วโมงของวันทำงาน บาดนี้มันก็สิเป็นตำนานแล้วเด้บัดนี้หญิงก็สิได้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆเพราะว่าหยังติก็สิบ่ได้เห็นฉันใส่ชุดยูนิฟอร์มสีฟ้าแบบนี้อีกแล้ว ลาก่อนเด้อบริษัทลีไทยอัลลอย ลาก่อนเด้ออู่ข้าวอู่น้ำลาก่อนเด้อหัวหน้าลาก่อนเด้อเพื่อนร่วมงานทุกคน ลาก่อนเด้อพนักงานออฟฟิศพนักงานประจำเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงอำลาหน้าที่ลูกจ้างของเจ้านายบาดนี้ก็สิไปเป็นลูกจ้างให้ลูกเด้อบัดนี้บาดนี้บ่ได้มีเวลาแค่แปดชั่วโมงเด้อบัดนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะมอบให้ลูกเต็มๆงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาถึงแม้ว่าสิจากกันไปแยกย้ายกันไปเติบโต แต่ว่าความฮักและก็ความทรงจำความคิดฮอดคิดถึงก็ยังมีคือเก่าค่ะฮักๆทุกคนเด้อ